เล่นล่างได้นะครับต่อให้ไม่มีสะท้อนเราก็เล่นได้นะ นี่ไงแตก แตกไปต่อให้ไม่มีสะท้อนเราก็เล่นได้นะครับแค่นั้นเอง เห็นปะ ง่ายปะ โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามากับฮีโร่พาราแร็กนะเป็นตัวที่เล่นแค่อึดก็พอไม่ต้องออกครับเจาะเวท หรือว่าเนี้ย เนี่ยสองชิ้นเนี้ยจริงไม่จำเป็นต้องออกนะที่ผมเล่นมาผมเล่นนี่ของกันทั้งหมดเลยนะเหมือนว่าเราเอาไว้ยืนน่าจะดีกว่า skill มันก็แรงอยู่แล้ว แบบมัน มันอยู่ได้ยันท้ายเกมเลยนะครับความแรงของ ulti มัน โอเคครับผมว่าเรา ไปล่างน่าจะดีฝ่าหรือเปล่า ตัวเรานี่แค่เวลห้าก็เวลห้าเวลหกก็ god แล้วนะ โอ้โห เรางานเข้าแล้วนะ
หายไป
เพื่อนเอาขวานมานะ แล้วน่าจะไม่ได้คีปเลย หายแล้ว สู้ลาลาสู้ยังไงก็ลาสู้ไม่ได้นะ ตัวนี้มันตีแรงอยู่แล้วนะ ตีก็เบาแถม ตัวตีไกลนะฮะ ไอ้เหี้ยนี่มันอึดมากเลยนะตีไม่เข้าเลย ตีแบบ ตัวเนี้ยเราน่าจะตีเข้านะ ไอ้เหี้ยแม่งเอาเลยวะ ต้องหนีมาก่อนนะ ดีแล้วที่กูซื้อยาแดงมาไม่งั้นกูตาย นะ โอเคเราเรายืนเวลได้สบายแล้วนะเพื่อนไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้อะ <coughs> อืมเวลสามเวลสาม
เอ้ยแรมเพจล็อกไปล่างนะ
ไปร่างเหรอ เกมเราไปกลางนะครับ
แรมเพจล็อกไปนะครับ
ไอ้ย่ามันมันจะเอาเราละ ตัวเรานี่มันยังไม่ต้องมีตังค์ก็ได้นะต้นเกมแค่มีเวลก็พอนะ เวลห้านี่เวลห้านี่คือตึงแล้วนะใช้ได้สองครั้งก็ โหดละ โอ้โหแล้วมันโดนสองมันยังไงวะ อย่ามาสตันกูนะเฮ้ย อย่ามาสตันกูนะเฮ้ย เผามันอะเผามันอะน่าจะตายเลย เผามันสักตัวเอาให้ได้ เฮ้ยลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว ลึกเกินนะโอเค คือมันลึกจัด
One of your crypts is under attack.
ประตูหายไป มันหายไปแล้ว มาเราก๊อตละ ตอนนี้คือก๊อตจัด ทีนี้ละมึงเดี๋ยวมึงรู้จัก ถ้าเวลหกนี่คือตึงนะโซโล่ได้แบบสบายๆทุกตัวตอนนี้ เลือดประมาณนี้น่าจะหลับในหมด เฮ้ยยังยังใจเย็นกัน ใจเย็นหาจังหวะดีๆ ถ้ามันฝืนเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ อืม คือถ้าเราใช้ skill คือมันต้องตายเลยนะ อืม เข้าไปตายนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปมัน
รอให้มันตายกูทำไมวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห skill skill หนึ่งไม่ได้เฮียกูลืมดูว่ากูตายแล้ว เรียบร้อย มากระแดมก็น่าจะอดคีบเหมือนกัน โอ้ บ้าจริงเชียว
ศัตรูหายไป ฮีโร่ศัตรูกำลังไป
มันอยู่ในป่า เห็นไหมปะ เฮ้ยมันลงสามนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะ จำเป็นต้องปล่อยตายนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าเราก็ตายอีกตัวนะ ตายหนึ่งดีกว่าตายสองนะครับไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ เล่นไงก็ได้อย่าให้ตายเยอะ หาจังหวะส่วนเนาะ แค่นั้นง่ายๆ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ถึงไทม์ไลน์ของเรานะ อันนี้เราก็แค่ เดินเดินไปก่อน เดินเวลให้นำนำไว้แค่นั้น เชื่อปะผมเอาไอ้นี่ตายเชื่อปะ ตายเปล่าวะ ถ้าไม่ตายเราตายเองนะ เอี้ย ไม่ดันเลย ชิ ชิ ไม่ดันเลยวะ กลางหายนะเพื่อน กลางหายนะครับกลางหายนะครับ
One of your crypts is under attack.
มันได้บิงแล้วเว้ย เฮียมันฆ่าไปเจ็ดแล้ววะ เฮ้ยมันฆ่าเจ็ดเลยวะเนี่ย โคตรเฮียเลย นี่ถ้าเราฆ่ามันได้นี่เรารวยเลยนะผมว่า
The Legion have destroyed a Hellborn Belfry.
เออ ไอ้เหี้ยมันบอดนี่หว่า ตอนนี้ทำอะไรได้ไม่มากนะครับผมบอกเลยนะ ทำได้แค่นี้จริงๆครับ โอเค โอเคแตกหนึ่งไป แค่นี้เองนะครับเห็นไหมว่าง่ายง่ายนิดเดียวเองนะ เออสวยเออนี่แหละ โอกาสของเรามาแล้วนะ บอกเลยว่าทีนี้เรามันแล้วทีเนี้ย แค่นี้แหละเนี่ยต้องการแค่ชิ้นนี้นี่แหละยืนได้ยาวๆแหละทีนี้ กันเวทมาสักหน่อยนะ
ล็อกไปแล้วเพจล็อก
ผีโดนล้อ
โอเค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 มาโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้ว เล่นตัวไหนดีวะ แตกหนึ่งแตกหนึ่งเล่นไปแค่นี้เอง สวย แค่ skill หนึ่งแล้วก็ skill สอง skill หนึ่ง skill สองแค่นี้นะครับ การเล่นนะ ให้มันโดนนะครับมันจะใบ้นะ มีโซอยู่ในป่านะแถวๆนั้นแหละ เออมีสามตัวนะครับ เฮ้ยมันเห็นเรานะ เอาละเปิดดิเปิดดิ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเราโดนเอง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเออได้อยู่ไม่เป็นไรยังได้ assist นะ ก็ยังดีวะ โอ้ยเหี้ยเวลกูน้อยจังวะ โอ้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้นี่โซโล่ได้ไอ้นี่โซโล่ได้กดเฮดไปเลย กดเฮดไปเลยนะ
เจนนะ
ตอนนี้ได้จริงๆนะ ไม่มีกันเวทเก้าร้อยยังไงก็แตกเชื่อผม ไป let's go let's go let's go มึงฟาร์มมาช้านะมึงอย่าเพิ่งตีนะ โอเคโอเค โอ้โหพลาดแล้วอย่างงี้พลาดแล้วไปเลยด่วนๆเลย พอนะกันกอง เฟลนะเมื่อกี้ถ้า skill สองโดนนี่คือเสร็จนะ ล็อกบนด้วย อ้าวเฮ้ย แข็งใจไว้พ่อหนุ่ม โอเคโอเคได้ได้ชิ้นนี้ละอึดอีกหน่อยนะเล่นสายอึดนะ ต้องมีกระจกนี่ไม่มีไม่ได้เล่นไม่ได้ จริงนะผมเล่นนี่ผมออกกระจกทุกตา อายา สวยตายไป นิ่มๆ เฮ้ยเราได้แล้วได้แล้ว ได้ดิ สวยแตกแค่นั้น แค่นั้นเองนะแค่นี้แหละ skill ดันเลยดันเลย
One of your
แค่นี้ครับ skill ง่ายๆนะ ระวังไอ้เหี้ยนี่มันจะ ulti นะครับมันจะ blink เข้ามา ulti นะ
แต่เรามาเราขึ้นไซรอน
The Hellborn
มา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 
destroyed
ล่างล่าง
Legion.
ด่วนเลย นี่แน่ลาด โทษโทษโทษ เราต้องขอโทษเพื่อนนะเพราะว่าเราไป ลาดนะครับ สวยแตกแตกแตกเอ้ยสวยสวย ไปไหนจ๊ะ แตกไปนะจ๊ะหนึ่งแตกเป็นหนึ่งแตกหนึ่งนะจ๊ะ แม็กดาวโชว์ไปที เพื่อนเปิดเราตามนะคิดไว้แค่นี้พอ มึงเปิดกูตาม จบได้บิงละทีนี้เล่นง่ายแล้ว ทีนี้ขนม มินิเกมตัวอย่างนี้คือขนมนะครับโอ๊ยโอ๊ย เพื่ออะไรเพื่ออะไรนายทำอะไร บนไหม เฮ้ยเราต้องระวังเอนโดเหมือนกัน คือมันเห็นเราตัวเดียวนะครับตอนนี้
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เฮ้ย จริงผมก็อยากเล่นต่อเหมือนกันนะ นี่แน่แตกโอ้เรียบร้อยกูกูว้าโอ้โหจังหวะ เย็ดเป็ด
Crypts is under attack.
แตกเลยเฮียวิ่งเข้าไปแม่งอยู่สามตัว ข่วย ผมว่าเราเล่นล่างได้นะ เล่นล่างได้นะครับต่อให้ไม่มีสะท้อนเราก็เล่นได้นะ พี่จัดเองน้อง นี่ไงแตก แตกไปต่อให้ไม่มีสะท้อนเราก็เล่นได้นะครับแค่นั้นเอง เห็นปะ ง่ายปะ นิดเดียวง่ายนิดเดียว ง่ายปอกกล้วย เราเอาหัวใจมาเลยแล้วกัน สิ่งที่จำเป็นก็คือหัวใจ อุ้ยไม่ทันมึงโดนเมื่อกี้ถ้ามันใบ้นี่มันบิงไม่ได้นะครับ เห็นปะเล่นง่ายปะพาราไม่เล่นโคตรง่าย แทบไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องใช้ step อะไรเลย skill ให้โดนก็พอ ถ้าเจอมันเราใส่เลยนะครับ ยังไงมันก็ blink ไม่ได้นะ เรามีใบอยู่นะครับ skill ก็แรงด้วย
The Hellborn have destroyed
โอเคมันอยู่นู่นวะ
Belfry.
เห็นปะ เฮ้ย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 ไม่มี ulti
Mansion has been destroyed.
นี่แน่เห็นปะ damage เหลือปะ damage ยังเหลือเลยเห็นปะตายแล้วไอ้เหี้ย damage เหลือเฟือ บี เค บี ก็ ผมเอาผมพูดตรงนะถ้าเราเล่นสายอึดอะ บี เค บี แค่เจ็ดวิเนี่ยเรายืนสบายๆเลยนะเพราะว่าเราอึดอยู่แล้วนะครับต่อให้มันออก บี เค บี มาก็ ช่วยได้แค่เจ็ดวินะ ถ้าเรายืนนานพอที่เราจะมีชีวิตต่อได้มันก็ขนม ขอแต่ขอแต่น้อง พี่ขอโอไม่ได้เลย อือหือมึงไม่ให้กูเลย มึงก็โหดเกิน เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลยแต่แค่นั้นเองแค่นั้นเองเห็นว่าง่ายปะง่ายปะง่ายปอกกล้วยเลยปะ เอ้าโดนด้วยไอ้เหี้ยเอาโดนด้วย นี่ไงนี่ไงแล้วก็วาร์ปหนี เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายจบแล้วทีม <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมัน เฮ้ยงึด <coughs> ต่อไปผมว่า ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่าเอาไว้ยืน skill นานๆนะ จึกอืมสวย ดูหูโคตรแรงเลยเหี้ยมันแรงวะ อืม แรงจัดเลย โอ้เราไม่ต้องไปเล่นก็ได้มั้งรู้สึกว่าทีมจะโหดเหลือเกิน ผมบอกก่อนนะว่าผมมาคนเดียวนะครับ คือแบบสะท้อนก็ไม่ไม่เข้าเนื้อบอกเลยเพราะเลือดเราเยอะนะตอนมันสะท้อนหนักแล้วก็ไม่ระคายเคือง ของ damage ไม่จำเป็นนะครับ พารานะมันแรงอยู่แล้วนะ เล่นง่ายด้วย ใครมาเนี่ยจะเข้าเลย
Destroyed a legion belfry.
จบ เจอนี่เราเล่นข้างบนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ละเกิดเยอะละ ใส่ของ เตรียมเลยเตรียมเตรียมเล่นแม่งเลยแม่งมาเอาจัดแม่ง ครับมันเล่นเราใส่เลยนะเราไม่กลัวนะเลือดเยอะ ที่มันเห็นหมดเลยมั้งเนี่ยเมื่อกี้ ตีไปตีไปตีไป ไอ้ยาเกือบได้ล้าละ ทำอะไรไม่ได้นะข้างมันนะผมบอกเลยได้แค่นั้นแหละ
Alas,
จบ
Kongor has joined the restless dead.
มึงเห็นว่า
เราไปแก้แล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บสองทีเห็นปะหายหายเอาหาย มาดิมาดินี่แค่นี้พอเห็นปะง่ายง่าย ง่ายๆปะจบ เห็นปะเราไม่ตายเห็นปะ ทำอะไรเราไม่ได้นะผมบอกเลยนะ มานาเพิ่มจาก skill สามด้วยนะ ซึ่ง easy อะ ลองเสี่ยงดู เฮ้ย เร็วนะมือเร็วนะมือ
A legion
มือเร็วนะไม่เร็วตายเมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าใบทันนี่ตายแน่นอน
A legion
เพราะว่า บี เคบี มันกดไปแล้วนะครับ
has been destroyed.
โอเค
Haunted mansion has been
ขอลองของเลยละกันอ้อ มือโหมานาหมดอะเพื่อนเพื่อนมานาหมดอะเพื่อน
A legion haunted mansion.
เกิน แค่นี้ก็ก๊อตแล้วนะตัวเรา ข้างมัน บี เค บี ตัวเดียวนี้นี่คือก๊อตเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหว้าไม่ได้อะว้าไม่ได้เพื่อน จบเห็นปะหายเลยเห็นปะ โอ้โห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 เอ้ยเอ้ยโอ้ยตายบอสแมป บอสแมปแล้วโดนลุมก็ตายเหมือนกันด้วย เรียบร้อยเฮ้ยเกมพลิกปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยา ไอ้ยา เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยยะ วาร์ปเลยว่ะ ก็ตึงโอ้โหเกือบตาย สองตัวนี้นี่ขนมต้มนะผมบอกเลยนะ สองตัวนี้นะ ไอ้นี่อีกตัวถ้าไม่มี บี เค บี คือขนมเลยนะ รอเหยื่อดีกว่าผมว่าเรารอเหยื่อข้างบนก็ดีนะ ต้องมีตัวหิวมั่งหรอวะ ไงเจอแล้วเปิดอันติรอเลย รีบรีบเกิน มันเข้าคีดิมันเข้าโอ้โหมันเดินมาหมดเลยอะไอ้เหี้ย เหี้ยมึงเดินมาหมดเลยอะ เสร็จโดนหมาป่า ปิดเลย คงไม่ได้แล้วตรงนี้ ความแตกนะครับโดนหมาป่าเล่นนะ มาแล้วเพื่อน โอ้โห เยอะ เยอะจัดเลย มีมัน บี เค บี นะครับ ถ้าไม่ บี เค บี แล้วก็พอเล่นได้นะ ขอลองหน่อยได้ปะ ขอลองหน่อยได้ปะ โอ้โห โดนลม
Vengeance is mine.
เกาะเราน้อยไปอ่ะ เกาะเราน้อยนะครับ ทีนี้ดีกว่า จบฝ่า
One of your crypts is under attack.
เฮ้ย มันจะตึงไปไหนเนี่ย รอพี่หน่อยนะน้อง ตอนนี้ skill เราเริ่มแรงขึ้นแล้ว แรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า mana เยอะ อีก สองพัน สองพันได้แล้ว บนเราจะไปเอา creep ก็ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกอันตรายไงก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้โห ยังไง ตายไหมเนี่ย มันกด บี เค บี ไปละ โอเค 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 ถ้ามันกด บี เค บี แบบนี้ก็อาจจะเสร็จแล้วได้นะ
ถอยไป
ตัวโง่อีกแล้ว โอ้ย กูเข้าทำไมวะ โอ้ เฮ้ย ตัดออกดีไหมเนี่ย ไปหาตังต่อ หาตัง หากะตัง สู้ชีวิตมาก คือสู้ชีวิตจัดๆเลย นะ ซ้อนเนี่ยนะ ซ้อนเนี่ยยังไงก็ซ้อนนะครับ ผมบอกแล้วนะ ซ้อน <laughs> มันไม่ยืนตัวเดียวแน่ ถ้าแหลมขนาดนั้น เออ กูรู้แล้วนะ
เพจไม่อยู่
มันเห็นนะ ผมว่า ผมว่ายังไงมันก็เห็น ยังไงมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วนะ
ตัวปลอมตัวปลอม
ก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเปล่าวะ ไปวะ รู้สึกว่าจะโดน รอไป รู้สึกว่าถ้าชนะวอร์เดียวนี่อาจจะเกมจบได้เลยนะ
Kongor has joined the restless dead.
เติมเลือดแป๊บนึงเติมเลือดแป๊บ
สามร้อย อีกห้าร้อยวะ อืม จะได้ของแล้วอีกห้าร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกด บี เค บี ไปหมดแล้ว รอรอก่อนนะครับ ทำได้แค่รอนะ ไปรูดไปตาย
Stay dead, you fool.
ก็นรกอะตอนนี้คืออย่างนรกอะ ไปดิไปดิไปดิ มานาวเราหมดก่อนนะครับ ไหนจ้า อ๋อโดนไหมเอาเรียบร้อยเรียบร้อยนี้เสร็จ โอ้ไม่ได้ <laughs> มันตีแรงกว่าเราอ้าวจบ โอ้ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งครับผมเลย คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันไว้นะครับบายบายบาย แม่ง
Legion Haunted Mansion.